UGREEN Nexode 300 วัตต์เขาว่าเป็นสุดยอดขุมพลังแห่งการชาร์จเลยนะ แต่มันจะจริงหรือเปล่า วันนี้แหละเราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กัน เอาล่ะ เคยเป็นกันไหมครับ มองไปที่โต๊ะทำงานทีไร โอ้โห เหมือนเจอสมรภูมิสายชาร์จเลย ทั้งที่ชาร์จ ทั้งสายเคเบิลพันกันยุ่งไปหมด ยิ่งมีgadget เยอะนะ ยิ่งปวดหัวเลยใช่ไหมล่ะ แล้วถ้ามีทางออกมาให้ล่ะ นี่เลยครับ ขอแนะนำ UGREEN Nexode 300 วัตต์ ดูตัวเลขนี่สิ 300 วัตต์ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 300 วัตต์ โอเค งั้นมาดูกันเลยในส่วนแรกที่เขาเคลมว่าที่ชาร์จเดียวจบครองทุกอุปกรณ์เนี่ย มันจะทำได้จริงแค่ไหนกันเชียว ต้องบอกกันตรงๆก่อนเลยนะว่าเจ้านี่น่ะมันคือฮับสำหรับตั้งโต๊ะทำงานโดยเฉพาะเลย คืออย่าคิดว่าจะโยนใส่กระเป๋าเป้แล้วเดินตัวปลิวได้ง่ายๆนะครับ เพราะน้ำหนักตัวเขาปาไปตั้ง 851 กรัม คือเกือบเกือบๆกิโลนึงเลยนะ ไม่ใช่ของที่จะพกไปไหนมาไหนทุกวันแน่นอน เอาละมาถึงเรื่องสำคัญ พลัง 300 วัตต์เนี่ย เอาเข้าจริงแล้วมันหมายความว่ายังไง มาถอดรหัสไปพร้อมๆกัน ดูตารางนี่สิครับ ข้อมูลจาก Charger Lab ก็บอกมาชัดเลยนะ ถ้าเราเสียบแค่พอร์ตเดียว ดูพอร์ตแรกสุดนั่นสิ USB C1 โอ้โห จ่ายไฟได้สูงสุดถึง 140 วัตต์ คือแรงพอที่จะชาร์จแล็ปท็อปตัวท็อปๆได้สบายๆเลย แล้วดูพอร์ตข้างๆอีก 2 พอร์ตนั่นสิ ก็ยังให้มาตั้ง100 วัตต์แน่ แล้วพลังระดับนี้มันเจ๋งยังไง ก็คือพอร์ตหลักที่ว่าแรงๆนั่นนะสามารถชาร์จ MacBook Pro 16 นิ้วได้แบบเต็มสปีดเลยนะ แต่ที่มันพีคกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคือมันชาร์จแล็ปท็อปพร้อมกันได้ถึง 3 เครื่อง 3 เครื่องเลยนะ แล้วมันก็ฉลาดพอที่จะแบ่งไฟให้แต่ละเครื่องแบบพอดีพอดีด้วย โอ้ฟังดูดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะ แล้วอะไรล่ะ ที่อยู่เบื้องหลังพลังมหาศาลขนาดนี้ ได้เวลาไปส่องข้างในกันแล้วคำตอบก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า GaN หรือว่าแกลเลียมไนไตรด์นั่นเอง พูดง่ายๆ มันคือวัสดุสุดเจ๋งที่ทำให้ที่ชาร์จสมัยนี้เนี่ยตัวเล็กลง แต่กลับอัดพลังงานเข้าไปได้เยอะขึ้น แถมข้อดีสุดๆ คือมันร้อนน้อยกว่าที่ชาร์จแบบเก่าๆเยอะเลย แล้วพอ Charger Lab เขาลองชำแหละดูข้างในนะ ถึงกับต้องร้องโอ้โหเลย คือข้างในเนี่ยเขาใส่ใจเรื่องการระบายความร้อนแบบสุดๆ มีทั้งแผ่นทองแดง มีทั้งแผ่นระบายความร้อนสีชมพูแปะอยู่เต็มไปหมด ก็แน่ละสิ จ่ายไฟทั้ง 300 วัตต์ ความร้อนมันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว ที่เจ๋งไปกว่านั้นคือชิ้นส่วนข้างในครับ UGREEN คงไม่ได้ใช้ของไก่กานะ แต่เลือกใช้ชิปจากแบรนด์ดังๆ ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น NXP Navitas หรือ Infineon คือเห็นชื่อแล้วก็รู้เลยว่านี่มันของพรีเมียมชัดๆ โอเค สเปคบนกระดาษเนี่ยมันดูเทพมากๆเลยนะ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงล่ะ ประสบการณ์จากคนที่ใช้จริง ๆ เขาว่ายังไงกันบ้าง มาดูกัน มาเริ่มกันที่ข่าวดีก่อนเลย รีวิวจาก Iris Technology เขาคอนเฟิร์มมาเลยว่ามันเร็วสมคำร่ำลือจริง ๆ ลองนึกภาพตามนะ ชาร์จทั้ง iPhone iPad MacBook Pro Apple Watch พร้อม ๆ กันจากแบต 0%นะ ขึ้นไปถึง 25%ใช้เวลาแค่ประมาณ 10 นาทีเอง โห อันนี้ต้องยอมรับว่าน่าทึ่งมาก แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวมันไม่ได้มีแค่ด้านสวยหรูนะครับ พอเราลองไปส่อง feedback จากคนที่ใช้งานกันมาสักพัก เออกลับไปเจอข้อมูลบางอย่างที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกัน นี่คือคอมเมนต์หนึ่งจากผู้ใช้ใน Reddit นะครับ เขาบอกว่าเพิ่งจะชมที่ชาร์จตัวนี้ไปหยกๆ เมื่อไม่กี่วันก่อน วันนี้พอร์ต USB-C ช่องที่ 3 เจ๊งไปซะแล้ว สุดยอดไปเลย มี lol ปิดท้ายด้วยนะ คือเป็นเสียงหัวเราะที่เจ็บปวดน่าดู แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียวนะ นี่คนหนึ่งมาแบบสั้นๆ แต่เจ็บเลย ไม่แนะนำใช้ไปไม่ถึง 6 เดือน พอร์ตพังไป 1-2 พอร์ต สุดท้ายก็ต้องส่งคืน โอ้โห อันนี้เริ่มน่าคิดแล้วนะ เอาละสิ ทีนี้จะสรุปยังไงดีล่ะ เมื่อเรามีพลังที่แบบสุดยอดมากๆ อยู่ในมือข้างนึง แต่อีกข้างนึงกลับเป็นเครื่องหมายคำถามตัวใหญ่ๆ เรื่องความทนทาน งั้นเรามาลองชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียกันดูชัดๆเลย ฝั่งข้อดีนะ แน่นอนกำลังไฟ 300 วัตต์แบบจุกๆ รวมที่ชาร์จ 5 ตัวไว้ในที่เดียว แล้วก็ใช้วัสดุภายในอย่างดี แต่พอมาดูฝั่งข้อเสีย ราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน หนักไม่เหมาะจะพก เวลาใช้งานหนักๆก็ร้อนจี๋เลย และที่สำคัญที่สุดที่น่ากังวลที่สุดเลยนะ คือรายงานเรื่องพอร์ตที่เสียง่ายนี่แหละ สุดท้ายแล้วมันก็มาถึงคำถามสำคัญที่ต้องทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเจ้า UGREEN Nexode 300 วัตต์เนี่ยมันคือภาพของอนาคตแห่งการชาร์จจริง ๆ หรือเปล่า อนาคตที่ทุกอย่างรวมอยู่ในที่เดียว หรือมันเป็นแค่การทดลองที่น่าตื่นเต้น แต่ยังเต็มไปด้วยข้อบกพร่องและความเสี่ยงเรื่องความทนทาน ที่คนที่จะซื้อมันต้องยอมรับให้ได้คำตอบสุดท้ายก็อาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วล่ะครับว่า ระหว่างพลังกับความน่าเชื่อถือ เราจะเลือกอะไร